โอเคทุกคนหวัดดีทุกคนด้วยนะฮะในอากาศร้อนแบบนี้นะทุกคนวันนี้ก็ผมจะมาเล่นเจ้าปืน SMG ตัวใหม่ที่เข้ามาในซีซั่นเจ็ดนะทุกคนเออเออใช่ผมมีข่าวจะแจ้ง ซีซั่นเจ็ดเนี่ยคือเป็นซีซั่นสุดท้ายที่จะมีการอัปเดตใน Battlefield สองพันสี่สิบสอง ก็คือภาคนี้นะก็คือทางทีมผู้พัฒนาเขาจะทุ่มเวลา ไปพัฒนาภาคใหม่โดยที่เขาจะไม่มีการอัปเดต ในภาคนี้แล้วนะก็คือประมาณว่าภาคซีเอ่อซีซั่นเจ็ดเนี่ยเป็นซีซั่นสุดท้ายที่จะมีการอัปเดตนะตอนนี้นะทุกคนหลังจากนี้คือจะไม่มีแล้วเหมือนภาค V คือปล่อยเลยคือปล่อยเลยเขาจะลอยแพแล้วเขาจะไม่อะไรแล้วแต่ว่าไม่ได้ปิดเซิร์ฟไม่ได้หนีไปไหนนะแค่แบบ เขาจะไม่ค่อยได้ดูแลแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรกับภาคนี้สักเท่าไหร่นะก็คือเขาจะเอาเวลาทั้งหมดไป พัฒนาภาคใหม่ก็เราดูกันว่าภาคใหม่จะเป็นยังไงโอเคนะทุกคนโอเคมาข่าวที่แจ้งก็มีประมาณนี้แล้วก็เข้าในส่วนของปืนเราเลยดีกว่าปืนที่ผมใช้วันนี้ที่ที่จะมาเล่นให้ดูก็คือเจ้า เอส ซี ตัวนี้นั่นเองนะทุกคนก็คือนี่เจ้าตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงตรงแจ้งแจ้งเลย นี่คือผมใส่ skin ไปแล้วนะทุกคนนี่แล้วก็ใส่บวกของแต่งเข้าไปแล้วนะก็หน้าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ก็หล่อไหมผมว่าก็หล่อพอสมควรนะเจ้าน้องตัวนี้นะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าน้องตัวนี้แหละแต่ว่าเจ้าน้องตัวนี้บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วแล้วก็พิษสงร้ายไม่เบาเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าผมจะเล่นเจ้าน้องตัวนี้เป็นยังไงนะทุกคนก็ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปกันก็ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนโอเคปะพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เข้า บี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  รอคนรอคนเอ้ยติดอะไร ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง มาสองตัวเหรอ มาสองตัวก็เก็บให้หมดหลัง ตายโธ่บอกแล้วพี่ได้ยินเสียงแล้วน้อง มาละมาละ เราต้องเก็บให้หมดไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนี่ยข้างบนเหรอ ข้างบนปะวะ รู้สึกแปลกๆ นั่นไงผมว่าแล้วเขาอยู่ข้างบนจริงๆด้วย ไป let's go โดดลุย นี่นี่ข้างหน้าเรา ตาย อะไรคนเดิมอีกแล้ว เอเราโดนละ ได้เสียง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  ได้ยินเสียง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  ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ตาย ตายครับเพื่อน ไม่น่ารอดครับเพื่อน ตาย เป็นตัวนี้ดีกว่า สี่สิบนัดจะได้ยิงแบบง่ายๆหน่อย สามสิบนัดรู้สึกว่ามันอันนี้ไป ตายตายสอง เออสี่สิบนัดเดี๋ยวพอเล่นง่ายหน่อย ลองขึ้นไปข้างบนดูทีอะ มาแล้วมาแล้วข้างหน้าเรา ตายเฮ้ยระเบิด มีคนมีคนมามีคนมา ตาย ตายครับตายครับ ตาย ตาย มาละ ตาย อะไรกันเนี่ยเอ้ย วุ่นวายจริงตรงเนี้ย ผมถึงไม่ค่อยอยากจะขึ้นมาข้างบนไงเรื่องเรื่อง เพราะว่าข้างบนมันวุ่นวายมากๆโคตรๆเลย มีอยู่ตัวสองตัว นี่ไง ตาย มันลั่นเร็วนะเจ้าเจ้าปืนตัวเนี้ยผมบอกเลยมันมันมันลั่นเร็วแต่แค่มัน มัน มันสายไปหน่อยวะ มันไม่ค่อยเหมือน SMG เท่าไหร่ เพราะว่ามันดีดไงปกติ SMG มันจะนิ่งไง เนี่ยเนี่ยข้างหน้าข้างหน้า เขาปะทะเขาปะทะเราต้องอ้อมไปอีกทาง เพราะว่าจุดเกิดเขาอยู่นี่ ตายบอกแล้ว ดีครับเพื่อน พายุมาอีกแล้ว ตายหมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมด เฮ้ยเดี๋ยวนะจุดเกิดเขาอยู่ไหนอ่ะ ผมรู้สึกได้ว่ามีจุดเกิดเขาอยู่ข้างบนอ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ ข้างล่าง อือหือ เกมจะจบแล้วเหลือห้า ห้าสิบตัวสุดท้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนเข้ามา นี่ไงเล่าเลงอะไรล่ะเพื่อน ใคร mark อะไรอ่ะ เพื่อนเรา mark วะ โอ้ยตอนยึดยึดโคตรช้า ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอย่าอย่าอย่ามาเล่นกับพี่น้อง เฮ้ยมีตัวนึง นี่นี่อยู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 ่นี่ นี่นี่ซ้ายมือซ้ายมือนี่ ตาย อือหือชักปืนไม่ทัน <laughs> บีแล้วถูกยึด โอ้โหได้สองตัวตายก่อน เพื่อเราเข้าแล้ว หลังเข้า ตาย มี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  เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่ ตายหนึ่ง เฮ้ย ตาย ยึดได้แต่ว่ามีข้างบนสองตัวผมเห็นอยู่ ตาย อือหือบัดโทจบเกมก่อนโทเอ้ย <laughs> จบเกมพอดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่สองครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันในโหมด Deathmatch นะเล่นกันแบบง่ายๆสบายๆดีกว่าขี้เกียจเข้ายุทธงยุทธฐานแล้วใช้เวลานาน ในโหมด Deathmatch ดีกว่าง่ายๆตายเกิดตายเกิด เล่นแบบสบายๆหาคนไม่เจอเลยทุกคนคนไปไหนหมดก็ไม่รู้ แอบอยู่ตามมุมตึกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวแหลกแหลกแหลก แหลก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 หน่อยนึงเมื่อกี้มีแหลกหน่อยนึง อยู่ตามมุมตึกจริงด้วย จริงด้วยจริงด้วย เอ้ยโหหลอนหมดแล้วตกใจหมดเลย ขึ้นเลยไม่ต้องกลัว มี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 คนมีคน มีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่ มีคนอยู่ในนี้แหละเรื่องเรื่อง ตาย มีอีกมีอีกมีอีก โอ้โหมันมืดตึ๊บไปหมด นี่บ้านอย่างนี้ไม่เคลียร์เลย เคลียร์จบ มีมีข้างบนหัวเรา sniper เล็งอยู่ ออกมาทางนี้ก่อน ต้องเล่นดีๆ เข้าได้ปะเข้าได้สวย รู้สึกได้ว่าเหมือน sniper อยู่ข้างบนเนี้ย sniper เล็งอยู่ด้วย ตายดิโหเดินตรงๆอย่างนี้ก็ตายห่าดิเหลืออะไรอ่ะพี่ เดี๋ยวได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง ตาย เฮ้ยโล่เราทำอะไรอ่ะฮะ ข้างหน้าเราเข้าไปหาเขาด้วย ตายหัวแตกสวย เดี๋ยวเดี๋ยวสุดหมดสุดหมดสุดหมดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกเราพวกเรา เฮ้ยเฮ้ย ตาย นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่า โอ้โห หลังก็เข้า ตาย หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตวง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอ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 เขาเข้ามา รอเขาเข้ามา โอ้ย โดนด้านข้าง ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น red dot นะทุกคน ไม่ใช่ red dot ผมรู้สึกว่านิ่งกว่าเยอะ มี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 คนมีคนมีคน อู้ระเบิดลง แป๊บนึงนะ หลังเข้า หลังเข้าจริงด้วย อยู่ไหนวะข้างหลัง ผมหาเขาไม่เจอได้ยินเสียงได้ยินเสียง ไปไหนแล้ววะ หลังเข้าอีกแล้ว สะกิดเราอีกแล้ว เขาไปไหนอะ โดนเอาดิข้างหลังเนี่ย ตาย อาศัยฟังเสียงเอาแต่ผมไม่ค่อยชำนาญเพราะว่าเขาแอบอยู่ตรงตามมุม เขาแอบตามมุมอ่ะสู้เขาไม่ได้ อยู่ข้างบนตวง โหรอบทิศเลยว่ะ เสียงอยู่ไหนมั่งก็ไม่รู้ หาไม่เจอแล้วทีเนี้ย โหตรงโน้นตรง ตาย มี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 ซุป สวยตายคู่ตายคู่ตายคู่ โอเค หมดยังน่าจะหมดแล้วหรอมั้ง ต้องยิงให้ครบสองร้อยตัวทุกคน โหมดเดธแมทก็ไม่ค่อยชำนาญด้วยแล้วมาเจอกับด่านนี้ด้วยโอ้โหสนุกแน่ ข้างหน้าหนึ่งคนข้างหน้าหนึ่งคนเข้านี่ก่อน ข้างหน้าหนึ่งคนผมเจอผมเจออยู่ข้างหน้าหนึ่งคนคนหนึ่ง ตายบอกแล้วว่าเห็นอยู่ นี่นี่นี่เจอแล้วเห็นปะ คนหนึ่งคนหนึ่งจะเข้ามาทางนี้ เพื่อนเราโดนละ เพื่อนเราเก็บละ เสียงมาจากซ้ายมือ เพื่อนเรามาร์กไว้ ไปไหนกันหมด นี่นี่ได้เสียงเสียงวิ่งไปทางนี้ เสียงแบบรอบทิศมากอ่ะ เสียงรอบทิศมากอ่ะจริง นี่นี่ข้างหน้า รอก่อนอันตรายว่ะ นี่นี่ออกมาแล้ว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  เข้าไปดิ สวย เฮ้ย นอนทำไรเพื่อน <laughs> นอนทำไรเพื่อนนอนทำไร โอ้ยหลังเข้าโอ้ยหลังเข้าโอ้ยหลังเข้าใจเย็นใจเย็นโลอยู่ไหนวะ เฮ้ยสุดหมดด้วย เฮ้ยมาละ โอ้โหมันเล่นกันยากจังวะ มันเล่นกันแบบอะไรกันวะเนี่ย โหได้ยินเสียงเสียงเต็มเลยเสียงเต็มเลย ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มานี่นี่นี่ ตายหัวแตก เฮ้ยไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ดี ตามเขาไปไม่ดีแน่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้านี่ไงคนหนึ่ง เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีคนหรือเปล่านี่ไงข้างหน้าเรา สวย เดี๋ยวครบสองร้อยตัวแล้วจะชนะเกมแล้ว มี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  มีมีมีคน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  มีคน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  ไหนวะ ไปไหนละ เมื่อกี้เห็นคนอยู่คนหนึ่ง นี่นี่หาเราอยู่เขาหาเราอยู่ เขากำลังหาเราอยู่ หาผมเหรอเพื่อนหาไม่เจอก็ไปเหรอ หาผมไม่เจอก็ไปเหรอ โอ้โห โอ้โห เดินไกลเลยทีนี้ เออมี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  เสียงมาจากทางนี้เสียงมาจากทางนี้ เสียงมาจากทางนี้ เฮ้ยมีข้างหน้าอ้าโอเคจบเกมก่อน ชนะนะทุกคนฝั่งเราชนะ โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะทุกคนกับเจ้า เอส ซี ตัวใหม่ตัวนี้ผมบอกทุกคนแล้วว่าเจ้าน้องตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วพิษสงเผ็ดดุร้ายไม่เบาเลยนะทุกคนก็ถ้าใคร อยากจะกลับมาเล่นเกมนี้ก็กลับมาได้เลยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังมีโหมดใหม่ยังอัปเดตกันอยู่นะตอนนี้นะณช่วงเวลานี้ที่ยังอยู่ในเอ่อเวลา ของซีซั่นเจ็ดนะก็อยากให้ทุกคนกลับมาเล่นกันเยอะๆเพราะว่าผมเข้ามาเล่นห้องแล้วกว่าจะหาห้องแต่ละห้องได้คือแทบจะไม่เจอคนเลยนะทุกคนเจอแต่พวกบอทอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าคนมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะตั้งเยอะตั้งแยะก็เมื่อก่อนก็ฮิตกันมากแต่ตอนนี้ก็ แทบจะล้างแล้วนะเกมนี้แทบจะล้างแล้วนะผมใช้คำนี้ดีกว่าแทบจะล้างแล้วทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะทุกคนผมมารีวิวเจ้าน้องตัวนี้ให้ทุกคนดูเฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะมารีวิวปืนไหนหรือจะมาเล่นปืนอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนแล้วก็รอติดตามเลยว่าวิดีโอใหม่ของผมจะเล่นปืนอะไรนะทุกคนส่วนวิดีโอนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนคลิปนี้นะเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ